สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนจ้ะ มื้อนี้ออกมาเลาะค่ะพี่น้อง อ่ะ กำลังสิอ่ะไปหาแนวกินรองท้องค่ะ มื้อนี้มาฝากท้องร้านแม็กค่ะพี่น้อง จังสิได้หยังกิน จังไปเบิ่งนำกันจ้า
จ้าตอนนี้ก็ได้สั่งอาหารมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ของเอมี่ก็กินแต่ไก่ทอดค่ะ อย่างอื่นเอมี่บ่ค่อยมักเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สั่งไปสองกล่องได้สามค่ะ เพราะว่ามีโปรโมชั่นเนาะค่ะเนาะ ซื้อสองแถมหนึ่ง เอมี่ก็เลยจัดไปเต็มๆเลยจ้า มาจะมากินนำกันค่ะ จ้ามาจากคำแรกแหกมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไก่นุ่มๆค่ะ รสชาติสุดยอดเลยค่ะ หอมเครื่องเทศ เขาเจ้ามักดีเนาะค่ะ เป็นสูตรของเขาเจ้า โอ้ย คันผู้ใดอ่ะบ่มักกะบ่รู้สิว่าจั่งใด หรือว่าจะมีแต่เอมี่นี่ล่ะมักคนเดียวเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กินไปฟังเพลงไปค่ะ สามกล่องกินจนเบิดพู้นล่ะจ้ะ จั่งสิหนีเนาะค่ะเนาะ
ได้ของมาพร้อม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้อะไรบ้าง กินอิ่มแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง ไปที่แรกซื้อของลืมเบิ่งโปรโมชั่นบัดนี้ มีโปรโมชั่นเพิ่นว่าแถม แถมอ่าพาเซตโตไปทะเล ก็เลยซื้ออีก เอาไว้ใส่ ไว้นี่ให้สามีกินอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาดูผ้าเช็ดตัวกันค่ะ จ้ะเบิ่งผ้าเช็ดตัวพื้นสวยเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ กินแม็กแล้วแล้วก็ออกเดินทางต่อค่ะพี่น้องจ้ะ มาหอดทะเลพี่น้องเบิ่งวิวงามงามพี่น้อง น้ำใสใสเป็นตะไปเล่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้อ่ะบ่ได้ไปดอกทะเล เพราะว่าไปหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวจะออกไปหาเลาะอ่าบนบกค่ะพี่น้อง อุโมงค์สี่เหลี่ยม แต่ว่าระยะทางสั้นๆค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดจุดหมายของเฮาแล้วพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องห่มไม้เย็นเย็นค่ะ
Giapponesi.
ร้านอาหารญี่ปุ่น อืม ย่างลงมาจากสะพานค่ะ เป็นสะพานลอดใต้ถนนค่ะพี่น้อง มืด แต่ว่ากสิมีมาจากทาง หลายทางค่ะ นี่ละค่ะเพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ แต่ละคนก็สิขึ้นไปทางบ้านเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดบันไดเฮ็ดอีหยังให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ไปทางตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปย่างเลาะกันค่ะ เบิ่งร้านค่ะ สุดมีแต่แนวงามๆพี่น้อง เอมมี่ก็พามาเบิ่งค่ะ เอมมี่มักอันสั้นๆนี่แหล้วคืองามแท้ อันยาวๆนี่คือสิเหมาะดอก ว่าเจ้าของเป็นคนเตี้ยค่ะพี่น้อง เลาะเบิ่งนำกันจักหน่อยค่ะ รองถกรองเท้าค่ะ ติดราคาไว้พร้อมเนาะ ราคาก็สิแจ้งเนาะค่ะว่ารุ่นใดเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งอ่าร้านสวยๆนี่ค่ะ มีแต่ดอกไม้สีชมพูค่ะ แต่ว่าสงสัยเขาปิดร้านกะ ตอนนี้มันอ่าบ่ทันครบเวลาเปิดค่ะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะพี่น้องเบิ่งสุดค่ะ ชุดสีแดงพี่น้องงามค่ะ อัน อัน อันนี้ก็งาม มาเบิ่งข้างนี้ สีขาวให้งามพี่น้องพี่ชุดนี้ ชุดนี้เหมาะกับ Ammy มากเลยค่ะ สีขาว สวยมากค่ะ อยากได้ จ้ะทางนี้เป็นร้านขายอ่า costume เนาะค่ะ หรือว่าพวก อ่า ชุดว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ กางเกงไป ว่ายน้ำต่างๆ มีแต่สีสันสวยงามค่ะ สวยมากเลย ทางนี้เป็นร้านตกแต่ง จักมีอิหยังแหน่พี่น้อง กระโปรงกระเป๋าค่ะ สวยๆเนาะค่ะเนาะ เหมือนตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านเสริมสวยค่ะพี่น้อง ซื้อลิปสติกอันเดียวค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ลิปสติกที่ Ammy มักเนาะค่ะเนาะ ได้มาแล้วลองแล้วจ้ะพี่น้อง อืม เป็นจั่งใดคะ สีแจ๊ดอยู่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
จ้าผ่านมาเห็นร้านน้ำหอมเนาะค่ะเนาะก็เลยอ่าถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยค่ะ แต่ว่า Ammy บ่ค่อยซื้อดอกค่ะ มันแพงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ทางนี้ก็ชุดสวยๆสีสัน สวยงาม ดอกมงดอกไม้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะไปกินไอติมกันค่ะ ร้อนหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะก็มานั่งอ่าอยู่ในร้านอ่าพักเมื่อยจักหน่อยค่ะ สามีเพิ่นกินอ่าอิหยังล่ะอ่ารสโยเกิร์ตเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ครีมสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วน Ammy กินอ่าบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ บักพร้าวกับพิสตาคิโอค่ะ
กินไอติมนำกันค่ะพี่น้อง Ammy กินพิสตาชิโอกับอืม cocco ค่ะมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บๆค่ะพี่น้อง จ้าเพื่อนๆมาเบิ่งอีกร้านหนึ่งค่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมาเบิ่งไปเบิ่งมาก็งามค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็อยากได้อยู่เด้เมียฝรั่งบ้านนอกที่อ่าว่าอยู่บ้านนอกก็อยากได้นำหมู่นำพวกอยู่เด้จ้ะเนาะ เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะบ่ได้ซื้อก็เบิ่งเป็นบุญตาก็เอาพี่น้อง นี่ก็เป็นร้านขายกระโปรงกระเป๋าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คนก็ลงไปทะเลอยู่ค่ะ ร้านก็งามงามค่ะ เห็นแล้วก็สบายหูสบายตาค่ะ กระโปรงกระเป๋าสวยๆเดี๋ยวจะพามาเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้อง อืม ผู้ใดมีเงินมีทองก็ซื้อเอาเนาะค่ะพี่น้องจ้าความสุขของคนเฮาเนาะพี่น้อง
จ้า ตรงนี้เอมมี่เคยพามาแล้วเนาะปีก่อนเนาะค่ะเนาะ มายามใดก็บ่พลาดค่ะ เพราะว่าเอมมี่มักหลายหลาย เพิ่นจัดดอกไม้ใส่กระถางตั้งบนเสาสูงสูงพู้นแหมค่ะ เบิ่งแล้วก็งามหลายค่ะ โซนนี้มีแต่ดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาค่ะ งามสุดสุดเลยค่ะ
จ้า ตอนนี้เอมมี่กะย่างเลาะหลายค่ะ จนเมื่อยแล้ว เห็นคลองสวยๆค่ะพี่น้อง มาเบิ่งอ่าระบบน้ำคลองเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดคลองบักใหญ่ลงทะเลเนาะค่ะ กับมีเรือสวยๆค่ะพี่น้อง อ่ะบรรยากาศค่ะ ตรงนี้ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนค่ะ เป็นเก้าอเก้าอี้ให้นั่งเล่นเนาะพี่น้อง มีก็สิไปหาย่างเลาะเรื่อยๆค่ะมื้อนี้ นี่นะคะ ระบบเพิ่นเฮ็ดดีค่ะ นี่นะคะคลองระบายน้ำพามาเบิ่งนะคะ จ้าเพื่อนๆพามาเบิ่งเรือค่ะพี่น้องจักหน่อยก่อนสิกลับบ้านค่ะ นี่นะคะ เรือประมงเนาะค่ะเนาะ
ย่างไปย่างมาจนค่ำค่ะ ว่าสิบ่ค่ำปานนี้เนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดเลย นี่ล่ะค่ะ เมื่อยแอแหล่ค่ะ ตะเว็นสิตกดินแล้ว หาทางกลับบ้านเด้ค่ะบัดนี้ มื้ออื่นเช้าเฮ็ดงานต่อจ้ะ นี่ล่ะจ้าความสุขของเมียฝรั่งเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ พากันออกไปเลาะบ่ได้ไปไกลค่ะ กะไปแบบเมืองไกลๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ